5 อันดับเหรียญ 25 สตางค์ที่หายากนะครับผมวันนี้ผมก็มาจัดอันดับเหรียญ 25 สตางค์คศที่หายากนะครับผมก็จะมี 5 อันดับเนาะ ก็สำหรับนักสะสมที่เขาต้องการ แล้วก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับผม มาดูอันดับที่ 5 กันเลยนะครับผมอันดับที่ 5 พศ 2538 นะครับผมก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 17 ล้านเหรียญนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีราคานะครับผมก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 40-50 บาทนะครับผมสำหรับขายให้นักสะสมทั่วไปนะครับผม มาดูอันดับที่ 4 กันเลยนะครับผมอันดับที่ 4 พศ 2530 นะครับผมก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 5,108,000 เหรียญนะครับผมก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังมีราคาอยู่ที่เล่นกันในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 50-30 บาทนะครับผมผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ 100-200 บาทนะครับผม มาดูอันดับที่ 3 กันเลยนะครับผมอันดับที่ 3 นะครับผมก็เป็นพศ 2551 นะครับผมก็เป็นพศ ที่หายากขึ้นมานิดนึงก็ผลิตอยู่ที่ 255,600 เหรียญนะครับผม ราคาที่เล่นกันอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 200-500 บาทนะครับผมอยู่ที่การใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมก็ตามสภาพเหรียญก็ยังถือว่า มีราคาอยู่นะครับผมเนาะ ก็มาดูอันดับที่ 2 กันเลยนะครับผม อันดับที่ 2 นี้ก็เป็นพศ 2542 นะครับผมก็เป็น เหรียญที่หายากก็ผลิตอยู่ที่ 10,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับผมก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมราคาปัจจุบันที่เล่นกันนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาท ไม่ผ่านการใช้งาน ถ้าผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับผม ก็มาดูอันดับที่ 1 กันเลยนะครับผมอันดับที่ 1 นะครับผมก็เป็นพศ 2544 นะครับผมจำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับผมก็ถือว่าน้อยพอๆกับอันดับ 2 เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้น่าจะหายากก็ราคาที่เล่นกันก็ 4,000 ถึง 6,000 บาทนะครับผมไม่ผ่านการใช้งาน ก็ค่าผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทขั้นต่ำนะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเหรียญที่หายากนะครับผมเหรียญ 25 สตางค์นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมในคลิปหน้าผมจะมาจัดอันดับเหรียญ 50 สตางค์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Facebook นะครับผมมีกลุ่ม Facebook อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปแชร์ประสบการณ์ ของเพื่อนๆได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ